นักสู้ปะกำช้าง ประพันธ์โดย คนแซ่วง บทที่สาม ภายในห้องของประพบเวลานี้พ่อแสนพยายามจะไล่ลูกชายให้หนีเอาตัวรอดไปก่อนเพราะยังพอมีเวลา หนีไปไอ้หนูเอ็งต้องหนีไป พ่อพ่อเชื่อใจผมหรือเปล่า พ่อเชื่อใจเอ็งไอ้หนูแต่นี่เป็นวิบากกรรมโดยเฉพาะวิบากกรรมของพ่อเองไม่เกี่ยวกับเอ็ง พ่อแสนบอก พ่อครูจะคุ้มครองเราครับไฟแค่นี้ทำอะไรเราไม่ได้หรอกครับพ่อ อย่าพูดเล่นไปไอ้หนู จริงครับพ่อกับผมจะต้องรอด ไม่มีเวลาแล้วพ่อแสนจึงถาม เอ็งจะทำยังไงไอ้หนู เราจะลงไปพร้อมกัน แม้ไฟจะลุกไหม้รุนแรงแต่ดูเหมือนว่าความรู้สึกของประพบเวลานี้กลับเฉยๆมันอาจจะเลยจุดของความตื่นกลัวไปหมดแล้วก็เป็นได้ เอาไงเอากัน พ่อแสนยอมรับประพบหาเสื้อพรมน้ำโชคดีที่มีน้ำดื่มอยู่ในห้องใช้เสื้อพันร่างของพ่อแสนเอาไว้เปิดหน้าต่างออกก็ยังมีโชคเข้าข้าง ไฟยังไม่ลุกโหมมาจนถึงจุดนี้มีเพียงกลุ่มควันเท่านั้น ไปพ่อเราต้องไปแล้ว ประพบรับรู้ได้ถึงความเชื่อมั่นในตนเองเชื่อมั่นในอำนาจของพ่อครูประกรรมนึกถึงอาคมที่ได้รับการถ่ายทอดมาอย่างประหลาด เขาเริ่มต้นพร่ำบ่นมนตราอาคมตอนแรกเขาไม่รู้หรอกว่าจำต้องใช้มนต์บทใดแต่พอเข้าตาจนจริงๆกลับสามารถระลึกขึ้นมาได้เป็นบทบท เสียงพึมพำของประพบแม้แต่พ่อแสนเองก็ยังทึ่งจากที่นึกหวั่นๆเมื่อครู่ก็กลายเป็นขนลุกซู่ชูชัน ไฟโหมรุนแรงจากด้านนอกน่าสะพรึงกลัวก็จริงแต่จิตใจกลับสงบลงอย่างรวดเร็ว พ่อครูประกำช้างคุ้มครองผมกับพ่อด้วย พ่อโดด พวกข้างล่างล่าถอยไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นจึงไม่มีโอกาสได้เห็นว่าสองพ่อลูกหลุดออกมาจากกองเพลิงนรกได้อย่างอัศจรรย์ พ่อไหวไหม จุกตะไหว เราต้องไปจากที่นี่ก่อน ได้ พ่อแสนเห็นด้วย พ่อขึ้นหลังผมเดี๋ยวผมจะแบกพ่อไปเองมันน่าจะเร็วกว่า เอ็งไหวแน่นะไอ้หนู ไหวครับพ่อ แม้ว่าบ้านทั้งหลังจะจมอยู่ในกลองเพลิงไปแล้วแต่สองพ่อลูกกลับปลอดภัยพ่อแสนก็แค่อาการเคล็ดขัดยอกนิดหน่อยเท่านั้น ปล่อยข้าลงได้แล้วไอ้หนูข้าไม่ได้พิการ เสียงของพ่อแสน พ่อไหวนะ ไหวสิพูดแล้วยังอดขนลุกไม่หายขอบใจกับการกล้าตัดสินใจของเอ็ง ประภพปล่อยพ่อแสนลงจากหลัง พ่อเชื่อว่าไฟไหม้เองหรือเปล่า ไม่ใช่อยู่แล้วมีคนวางเพลิง ผมจะไม่ยอมปล่อยผ่านเรื่องนี้ พ่อแสนนิ่งไปชั่วครู่ก็ตอบ แล้วเอ็งคิดว่าข้าจะยอมหรือวะ ข่าวบ้านของพ่อครูแสนพ่อครูประกำช้างที่ถูกเพลิงไหม้ไปทั้งหลังแม้ว่าจะสร้างความสลดหดหู่ให้กับชาวบ้านแต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดอะไรเจ้าหน้าที่ผู้ทำคดีก็อยู่ภายใต้อุ้งมืออุ้งตีนของนายสิงหเทพพวกเขาจะรวบรัดปิดคดีให้รวดเร็วที่สุดตามที่นายสิงหเทพต้องการให้เป็น ไม่มีอยู่แล้วละเรื่องความยุติธรรม ปล่อยให้เวลาผ่านไปสักพักผู้คนก็จะลืมเลือนไปเองแต่ในพื้นที่อิทธิพลของนายสิงหเทพยังคงอยู่ตลอดไปและยิ่งมากกว่าเดิม อันที่จริงชื่อของพ่อครูแสนไม่ธรรมดาในยุคแรกๆของการก่อตั้งหมู่บ้านแต่นั่นมันก็นานเกินไปทำให้ไม่เป็นที่จดจำมากนัก พ่อครูประกำช้างไม่ได้มีบทบาทอะไรในสังคมท้องถิ่นมากนัก ก็แค่ชายเฒ่าผู้ยังยึดติดมั่นอยู่ในวิถีเดิมๆของตัวเองคนหนึ่งเท่านั้น ไม่มีช้างให้คล้องมีแต่ช้างของนายทุนเจ้าของล้วนเป็นนายทุนนำช้างออกไปหากินยังถิ่นต่างๆเพื่อกอบโกยเงินเข้ากระเป๋านายทุน กลุ่มคนเลี้ยงช้างเป็นแค่คนทำงานรับจ้างธรรมดา นายสิงหเทพเองก็มีช้างอยู่ในการครอบครองนับสิบเชือกกระจายอยู่ทั่วภูมิภาคของประเทศมีควานและลูกสมุนมากมายเป็นมือเป็นเท้า แน่นอนที่สุดว่าพวกเขาไม่ได้นับถือพ่อครูแสนแต่นับถือพ่อครูช้างคนอื่น นายสิงหเทพยังมีปางช้างบนพื้นที่หลายสิบไร่เป็นของตัวเองปางช้างไม่ได้เปิดให้ใครเข้าชมหรอกเป็นเพียงแค่จุดพักของช้างที่ถูกส่งไปทำงานต่างถิ่นในรูปแบบต่างๆ พ่อครูแสนเป็นพ่อครูประกำช้างที่ไม่ยอมก้มหัวให้นายสิงหเทพตั้งแต่ต้นจึงถูกปล่อยให้โดดเดี่ยวไม่สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้จากการเป็นพ่อครูประกำช้าง เรื่องนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ประภพรู้สึกเป็นลบกับวิถีชีวิตในแบบที่พ่อแสนเป็น จนกระทั่งเวลานี้ประภพกลับเปลี่ยนความคิดอย่างสิ้นเชิงเกิดเชื่อมั่นขึ้นว่าแท้จริงแล้วสายเลือดของเขาก็คือพ่อครูประกำช้างไม่มีทางเป็นไปอย่างอื่นอย่างแน่นอนดวงชะตาได้ถูกกำหนดไว้เรียบร้อยแล้ว ผืนป่าท้ายหมู่บ้านมันสามารถเชื่อมไปยังป่าเต็งรังที่ยังเหลืออยู่จากการอนุรักษ์เอาไว้กินพื้นที่หลายร้อยไร่ถึงแม้ว่าจะยังมีความพยายามในการรุกล้ำอยู่ตลอดเวลาในจำนวนผู้พยายามจะรุกเอาพื้นที่ป่าก็คือนายสิงหเทพนั่นเองธุรกิจส่วนหนึ่งของนายสิงหเทพเกี่ยวข้องกับพืชไร่รวมทั้งยังมีกิจการรับซื้อเป็นของตัวเองด้วย ฉากหน้าของนายสิงหเทพเป็นระดับนักการเมืองท้องถิ่นสามารถให้คุณให้โทษกับผู้อื่นโดยเฉพาะกลุ่มผู้เห็นต่างได้ไม่ยาก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับบ้านของพ่อครูแสนยิ่งทำให้อิทธิพลของนายสิงหเทพเป็นอะไรที่น่าสะพรึงมากกว่าเดิมพอรู้กันอยู่แล้วว่าเป็นฝีมือของใครแต่เอาผิดไม่ได้ เทพฤทธิ์ลูกศิษย์เพียงคนเดียวของนายสิงหเทพก็เหมือนกับลูกเทวดา เต็มไปด้วยลูกน้องบริวารไปไหนไปกันลูกสาวใครที่เทพฤทธิ์เกิดความชอบพอและหมายตาเอาไว้ก็จะตกอยู่ในอันตราย พวกวัยรุ่นให้ความนับถือเทพฤทธิ์เป็นลูกพี่กลายเป็นมือเป็นเท้าให้กับเทพฤทธิ์สามารถทำอะไรก็ได้แล้วแต่ลูกพี่ต้องการ เรื่องเลวร้ายที่สุดได้ถือกำเนิดมาหลายปีแล้วในพื้นที่กำลังระบาดด้วยยาเสพติดชนิดต่างๆโดยมีเทพฤทธิ์เป็นผู้ค้ารายใหญ่ นายสิงหเทพจะรู้เรื่องนี้หรือไม่ไม่มีใครคาดเดาแต่เชื่อเถอะความเป็นพ่อเป็นลูกย่อมส่งผลถึงกันเสมอนั่นแหละ ค่ำนี้จะมีของจากผู้ค้ารายใหญ่เข้ามาส่งมอบพื้นที่โกดังรับซื้อสินค้าพืชไร่ของนายสิงหเทพจะกลายเป็นจุดพักชั่วคราวที่นี่มีกำแพงล้อมรอบ มีการรักษาความปลอดภัยเคร่งครัดแสดงถึงความไม่ประมาทเทพฤทธิ์อยู่ในสภาพมึนๆนั่งอยู่ภายในออฟฟิศของโกดัง ตั้งแต่จัดการบ้านของไอ้ภพทุกอย่างเงียบกริบไม่มีใครกล้าหือกับกูอีกเลย เทพฤทธิ์เอ่ยขึ้น จะว่าไปมันก็น่าเบื่อเหมือนกันนะ น่าเบื่อเลยครับเรามีเรื่องที่ไม่น่าเบื่อให้ทำตั้งเยอะแยะนะครับ อะไรบ้างวะมันก็แค่งานเดิมๆรับส่งยาแทนพ่อกระจายสินค้าไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นเพราะพวกเจ้าหน้าที่บ้านเมืองพ่อก็คุมทั้งหมด น้ำค้างไงล่ะครับ พูดถึงมันทำไมวะ มันสวยขึ้นนะลูกพี่ตั้งแต่ถูกพี่ซ้อมจนแทงลูกไปแล้ว จริงหรือวะ นี่เดี๋ยวผมให้ดูไม่รู้มันไปทำอะไรมาสวยเซ็กซี่ผิดหูผิดตา สมุนยื่นมือถือส่งให้กับลูกพี่เทพฤทธิ์รับไปดูแล้วก็ต้องเบิกตาโพลงขยับตัว มึงไปรับเมียกูมาเจอกูที่นี่หน่อยสิวะ เอาเป็นเมียแล้วหรือครับ เมียสิวะ สมุนหัวเราะ ถ้างั้นลูกพี่รออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมจัดให้ ดีพอได้แก้เซ็งอีกตั้งนานกว่าของส่งจะมาถึง ใช่ครับลูกพี่ สักพักเดียวหลังสมุนซิ่งรถออกไปจากโกดังก็ย้อนกลับมาจอดพร้อมกับเสียงหญิงสาวที่ชื่อน้ำค้าง ไอ้พวกเลว สีน้ำค้างไม่พอใจที่ถูกไปลากตัวมาจากบ้าน ลูกพี่รออยู่นะครับก็แค่พามาหาแฟน ใครแฟนฉัน เทพฤทธิ์เดินออกมารับ จริงอย่างที่สมุนบอกนั่นแหละเธอเปลี่ยนไปสวยผิดหูผิดตาเขาไม่ได้แวะเวียนไปหาเธอครั้งตั้งแต่ที่ซ้อมจนแท้งลูกครั้งนู้นแล้ว น้ำ มึงมันเลวจริงๆไอ้เทพมึงไม่ยุ่งกับกูแล้วนี่ บังเอิญว่าอยากยุ่งนะเห็นว่าสวยผิดหูผิดตาไปทำอะไรมาเนี่ย เทพฤทธิ์ยังอารมณ์ดีทำท่าจะเข้ามาโอบแต่หญิงสาวเบี่ยงตัวหนี ไม่เอานาอย่าทำตัวแบบนี้ ทำไมมึงต้องจองล้างจองผลาญกูวะ เทพฤทธิ์กระชากร่างน้ำค้างเข้าไปโอบอย่างกักขระ จะดิดดิ้งไปถึงไหนวะหรือยังคิดถึงไอ้ภพผัวเก่ามึง หยุดให้ร้ายภพเสียทีเขาไม่เคยแตะต้องเนื้อต้องตัวกูด้วยซ้ำ น้ำค้างโผล่ออกมาเพียงเท่านั้นก็ทำให้เทพฤทธิ์รู้สึกเดือดเลือดขึ้นหน้าขึ้นมาทันทีทั้งๆที่เขาเป็นคนเริ่มต้นเอ่ยชื่อประภพก่อนด้วยซ้ำ น้ำค้างถูกตบจนใบหน้าสะบัดร่างหมุนคว้างเทพฤทธิ์เข้าไปจิกหัวขึ้นมา กูอยากให้มึงพูดใหม่พูดดีๆ โอ๊ยเจ็บยอมแล้ว มึงเป็นเมียกูใช่ไหม ค่ะใช่ค่ะ มึงรักกูไหม รักค่ะ รักมาก น้ำค้างตอบน้ำตาคลอด้วยความเจ็บปวดแต่ที่มากกว่านั้นคือความเจ็บแค้นแทบกระอักเลือด กูดีกว่าไอ้ภพใช่ไหม ค่ะดีกว่า เพราะฉะนั้นมึงต้องรักกูให้มากห้ามทำให้กูไม่พอใจ ค่ะค่ะ น้ำค้างละล่ำละลักรับคำน้ำตาคลอเบ้าไปด้วยน้ำตาเทพฤทธิ์ปล่อยเธอเป็นอิสระ เช็ดน้ำตาแล้วยิ้มให้กูซะ กูไม่ชอบผู้หญิงขี้แย ได้ค่ะ นี่ มึงสวยขึ้นจริงๆว่ะอีน้ำ สวยจนกูอดใจแทบไม่ไหว เข้ามาโอบกอดกูสิ ค่ะ หญิงสาวต้องทำตามคำสั่งอย่างฝืนใจที่สุด มันคงเป็นเวรเป็นกรรมของเธอที่ต้องมาเจอคนอย่างเทพฤทธิ์ เจอแล้วจะหนีไปให้พ้นจากชีวิตก็ทำไม่ได้ด้วย ด้วยความอิทธิพลของครอบครัวนี้ทำให้เธอต้องยอมจำนนอย่างเลี่ยงไม่ได้ นึกถึงประภพกับพ่อของเขาที่หายไปในกองเพลิงก็เพียงแค่ระลึกถึงไม่สามารถหลุดปากออกมาได้โดยเฉพาะพูดให้เทพฤทธิ์ได้ยินเพราะนั่นเท่ากับเป็นการทำร้ายตัวเองชัดๆถามจริงนะน้ำ ถามอะไรคะ ยังคิดถึงไอ้ภพหรือเปล่า เป็นอีกครั้งที่น้ำค้างจะต้องระวังในคำตอบเธอเองก็แค่ผู้หญิงธรรมดาไม่อยากได้รับความเจ็บปวดจากการถูกทำร้ายร่างกายมันหนักหนาสาหัส ไม่ค่ะ จริงหรือ จริงสิคะจะคิดถึงทำไมล่ะคะเขาไม่ใช่ผัวของน้ำนี่ เทพฤทธิ์ได้ยินเช่นนั้นก็หัวเราะออกมาเวลาเขาดีก็มีมุมที่น่ามองอยู่บ้างเหมือนกัน <laughs> ได้ยินแบบนี้ค่อยชื่นใจหน่อย ระหว่างนั้นเองมีเสียงขัดจังหวะ ลูกพี่ครับเจอเรื่องแปลกแล้วครับ สมุนรีบเข้ามาพร้อมกับโทรศัพท์มือถือ นี่คือข้อความสุดท้ายที่พวกส่งของติดต่อมาครับ เทพฤทธิ์ยื่นหน้าเข้าไปดู ขอความช่วยเหลือหรือวะ ครับพี่ เจอด่านหรือเปล่าวะ ไม่น่าใช่นะเราเคลียร์ทางหมดแล้ว ไม่ใช่ครับแต่ถูกปล้นระหว่างทาง ฮะ เทพฤทธิ์ถึงกับอุทานออกมาด้วยน้ำเสียงและสีหน้าตื่นเพริดไม่อยากเชื่อเหมือนกันว่าจะได้ยินเรื่องแบบนี้ลำพังแค่อิทธิพลของนายสิงหเทพผู้พ่อก็สามารถกดหัวทุกคนในพื้นที่ได้อย่างราบคาบพวกเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นก็อยู่ภายใต้อุ้งมือทั้งหมด ไม่มีใครหน้าไหนคิดอ่านทำเรื่องแบบนี้เด็ดขาด ต่อให้มีมาจากส่วนกลาง ข่าวก็จะถูกส่งมาถึงก่อนเสมอจากเส้นสายวงใน ฉับพลันมือถือของเทพฤทธิ์ก็ดังขึ้นปรากฏว่าเป็นสายของนายสิงหเทพผู้เป็นพ่อนั่นเอง มีคนปล้นรถของเราต้องไปล่าตัวมันให้ได้รถติด จี พี เอส มันยังวนเวียนอยู่ในพื้นที่ ครับพ่อ เทพฤทธิ์หันไปทางน้ำค้าง น้ำรออยู่นี่ก่อนนะขอไปจัดการปัญหาแป๊บเดียวแล้วจะกลับมา ค่ะพี่ น้ำค้างรับคำแอบระบายลมหายใจออกจากปากอย่างโล่งอก ย้อนเวลากลับไปเมื่อสามสิบนาทีก่อนรถกระบะคันหนึ่งแล่นมาตามถนนเพื่อจะมุ่งหน้าไปยังโกดังของนายสิงหเทพซึ่งมีผู้เป็นลูกชายคอยอยู่ด้วยความที่เป็นเขตอำนาจอิทธิพลของนายสิงหเทพอีกทั้งยังเคยมาไม่น้อยกว่าสามครั้งนี่คือครั้งที่สี่ไม่เคยมีปัญหาอะไรในระหว่างเส้นทางจึงไม่มีใครระแวงว่าจะเกิดภัยอันตราย ห้ากิโลเมตรก่อนถึงโกดังสองข้างทางเป็นป่าฝั่งหนึ่งเป็นป่าอนุรักษ์อีกฝั่งเป็นพืชไร่ของชาวบ้านค่อนข้างเปลี่ยวเป็นเรื่องปกติ ตอนหน้ามีคนขับกับคนนั่งข้างๆด้านหลังเต็มไปด้วยกระสอบสินค้าแน่นเอียดเป็นอันรู้กันว่ามูลค่าของมันมหาศาลถ้าสามารถหลุดเข้าสู่ตลาดได้ ซึ่งก็คงเป็นเหมือนทุกครั้งนั่นแหละไม่มีใครทำอะไรได้เนื่องจากเป็นพื้นที่อิทธิพลของนายสิงหเทพ อะไรวะนั่น คนขับรถหลุดปากอุทานเมื่อเห็นขอนไม้ถูกวางขวางทางอยู่ มีใครคนหนึ่งยืนปักหลักอยู่ด้านหลังทั้งคู่ตะปบอาวุธประจำกายออกมาทันทีตามสัญชาตญาณ เดี๋ยวกูลงไปเองทำแม่งไม่ชอบมาพากลกูจะยิงให้ไม่เลี้ยง ไปเถอะเดี๋ยวกูระวังหลังให้ คนขับเอ่ยเสียงกระหึ่มคนส่งของเปิดประตูก้าวออกจากรถก้าวเข้าไปหาชายที่ยืนอยู่ด้านหลังขอนไม้ขวางทาง คิดจะทำอะไรน่ะผมเป็นคนของคุณสิงหเทพ คืออยากรู้ว่าหลังรถบรรทุกอะไรมา และเกี่ยวข้องอะไรด้วยเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบหรือไง เปล่าก็แค่ประชาชน สัตว์ มันคำรามทันทีพร้อมกับกระตุกปืนออกจากเอวเล็งเข้าหา เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับคุณสิงหเทพมึงเอาขอนไม้ออกไปเดี๋ยวนี้ไม่งั้นกูยิงไส้แตก เขาคนนั้นกลับยืนนิ่งงันไม่ยอมขยับเขยื้อน เร็วเข้าสิวะ กูจะนับแค่สาม หนึ่ง สอง มันทิ้งระยะเวลาให้หน่วงออกไปอีกนิดหนึ่งเพราะเขาผู้ยืนอยู่ตรงหน้าไม่ได้แสดงท่าทีหวาดหวั่นแม้แต่น้อย สาม กระสุนถูกลั่นออกไปเป้าหมายน่าจะเป็นบริเวณต้นขาแต่ก็ต้องประหลาดใจหนักเข้าไปอีกเมื่อเขาคนนั้นกลับยืนนิ่งราวกับว่ากระสุนไม่ระคายผิว อะไรวะ นัดที่สองถูกลั่นออกไป ไม่ใช่เรื่องปกติแล้วเขาคนนั้นไม่ได้สะเทือนสะดุ้งอะไรหนำซ้ำยังก้าวข้ามขอนไม้และตรงเข้ามาหา คราวนี้เสียงคำรามของปืนสองกระบอกดังขึ้นพร้อมกันถี่ยิบ ชายคนแรกยิงจนกระสุนหมดก็เป็นจังหวะเดียวกับคนคนนั้นพุ่งเข้ามาถึงตัว ไม่รู้โดนเข้าส่วนไหนแต่แรงปะทะมหาศาลส่งให้ร่างนั้นกระเด็นไปอยู่บนกระโปรงรถอีกคนที่เหลือยังสามารถบรรจุกระสุนสำรองได้ทันท่วงที และพยายามใช้ปืนเพื่อจัดการในระยะเผาขน กระสุนถูกลั่นออกมาจนกระทั่งเสียงสุดท้ายดังแชะ ศัตรูก็พุ่งเข้าไปถึงตัวพร้อมกับยัดกำปั้นเข้าครึ่งปากครึ่งจมูกสลบเหมือดทั้งทั้งที่ร่างยังไม่ทันร่วงลงพื้นด้วยซ้ำ เขาคนนั้นก้าวไปที่หลังรถก่อนจะย้อนกลับมาด้านหน้าอีกรอบไอ้สองคนนั้นกำลังสลึมสลือพยายามจะพุ่งเข้าใส่ฝั่งละข้างแต่สามารถคว้าได้เพียงอากาศธาตุเท่านั้น พริบตาเดียวก็ลงทั้งยืนไปทั้งสองคนในขณะที่รถถูกชิงออกไปในความมืด สุดท้ายเมื่อเริ่มได้สติพวกมันก็ส่งข้อความเพื่อขอความช่วยเหลือทุกช่องทางการสื่อสาร คนที่ชิงรถไปก็คือประภพนั่นเองระหว่างขับรถประภพสำรวจร่างกายตัวเองอีกครั้งก็พบว่าไม่มีส่วนใดบุบสลายก็ยิ่งเกิดความเชื่อมั่นต่อศรัทธาที่เขามีต่อพ่อครูอาเจียง เขาไม่ใช่คนเรียนวิชาอาคมมาตั้งแต่แรกแต่ได้รับการครอบครูมาจากพ่อครูอาเจียงรวมถึงพ่อแสนมันเป็นเรื่องเร้นลับเกินกว่าจะสามารถหาเหตุผลมาอธิบายได้ ประภพรู้สึกว่าเขามีความสามารถมากกว่าการอยู่ยงคงกระพันอย่างเช่นการมองเห็นอนาคตในระยะอันใกล้ เขาเชื่อว่ามาจากอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่ได้รับมาจากพ่อครูอาเจียงโดยตรง รถคันนี้น่าจะมีระบบติดตามสิ่งที่บรรทุกอยู่ด้านหลังคือยาเสพติดอัดแน่นเต็มคันรถหากหลุดออกไปสู่ตลาดมูลค่าคงมหาศาลเขาจะเริ่มต้นจากการพ่อลูกสิงหเทพกับเทพฤทธิ์โดยวิธีการทำลายสิ่งที่พวกมันมีอยู่ทั้งหมด ประภพจอดรถกลางถนนสักพักก็ลงมือเผาจนไฟลุกท่วมก่อนจะล่าถอยหายไปในป่าข้างทาง ไม่นานต่อมาเทพฤทธิ์กับสมุนก็มาถึงจุดเกิดเหตุแต่ก็ทำอะไรไม่ได้อีกแล้วพอรถทั้งคันมอดไหม้อยู่ในกองเพลิงมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้นโดยเฉพาะในพื้นที่อิทธิพลของนายสิงหเทพ งานนี้นายสิงหเทพถึงขั้นมาดูด้วยตาตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้น คนส่งของสองคนถูกนำตัวมาสอบถามพวกมันหน้าซีดเผือดด้วยความกลัวบอกเล่าไปตามความจริง มีคนเดียวกระสุนยิงไม่เข้าด้วยแม่งหนังเหนียว เน่มึงกินยาเกินขนาดหรือเปล่าวะคนหนังเหนียวมีที่ไหน จริงๆนะครับมันเกิดขึ้นเร็วมาก โชคดีของพวกมันทั้งสองคนพอไอ้คนขับใช้มือถือถ่ายเหตุการณ์เอาไว้ได้ทำเอานายสิงหเทพกับเทพฤทธิ์หันไปมองหน้ากันและหลุดปากออกมาพร้อมกันราวกับนัดหมาย ไอ้ภพ เทพฤทธิ์พูดต่อลิ้นพันกัน มันยังไม่ตายอีกหรอวะ นายสิงหเทพถอนใจ ก็น่าจะยังพอในที่เกิดเหตุไม่พบกระดูกของใครเลยแต่ไม่คิดว่ามันจะย้อนกลับมาเล่นงานพวกเราแบบนี้ หมายความว่าพวกมันสองพ่อลูกยังไม่ตายหรือครับพ่อ ใช่ พ่อส่งคนออกสืบลับๆอยู่แต่ไม่เคยเจอเบาะแสเลยมันเพิ่งปรากฏตัวคืนนี้ ดีผมจะตามล่ามัน เทพฤทธิ์คำราม พวกมันต้องชดใช้ด้วยชีวิต ในเวลาใกล้เคียงกันที่โกดังบรรยากาศเวลานี้ค่อนข้างเงียบไม่มีใครอยู่เลยออกไปพร้อมกับเทพฤทธิ์ทุกคนประตูด้านหน้ายังปิดเอาไว้แม้กระทั่งประตูออฟฟิศก็ถูกล็อกจากด้านในพอเทพฤทธิ์คิดจะย้อนกลับมาที่นี่อีกครั้งนั่นเอง เวลาผ่านไปเกือบสองชั่วโมงแล้วก็ยังไม่มีใครย้อนกลับมา น้ำค้างนั่งดูทีวีไม่มีเครื่องมือติดต่อสื่อสารถึงใครเธอถูกคนของเทพฤทธิ์นำตัวมาโดยไม่ทันตั้งตัวพ่อกับแม่ก็ได้แค่มองรู้ดีว่าไม่สามารถแจ้งความได้ด้วยเพราะหากทำแบบนั้นก็เท่ากับเปิดตัวเป็นศัตรูกับนายสิงหเทพทันทีมีโอกาสตายยกครัวน้ำค้างได้ยินมาว่าชะตากรรมของประภพกับพ่อแสนก็มาจากฝีมือของเทพฤทธิ์ชาวบ้านซุบซิบให้ได้ยินแต่ไม่มีใครกล้าพูดถึงเรื่องนี้ เธอทำได้แค่น้ำตาตกใน ตอนนี้ทำได้แค่สงสารตัวเองกับครอบครัวเท่านั้น ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับประภพแม้ว่าจะเกิดขึ้นหลังเทพฤทธิ์แต่ประภพก็สร้างความประทับใจให้เธอได้มากกว่า เขาเป็นสุภาพบุรุษเสียจนไม่อยากเชื่อว่าจะมีผู้ชายแบบนี้หลงเหลืออยู่ จะว่าไปแล้วเธอเองก็มีส่วนทำให้ประภพกับพ่อแสนต้องพบกับจุดจบ ระหว่างนั้นมีเสียงเคาะที่หน้าประตูของออฟฟิศน้ำค้างสะดุ้งเฮือกขยับร่างลุกขึ้นรีบไปที่ประตูเปิดผ้าม่านออกก่อนจะหลุดปากอุทานออกมาเมื่อเห็นว่าเป็นใคร พบ นี่ผีหรือคนเนี่ย น้ำผมเองผมมาช่วยคุณออกไป คุณยังไม่ตาย ยังอย่าเพิ่งถามอะไรตอนนี้เลยมันล็อกข้างนอกเอาไว้แล้วใช่ไหม ใช่ใช่ น้ำค้างตอบลิ้นรัวพอเกิดอาการตื่นเต้นระคนประหลาดใจ ต้องรีบเลยนะดูท่าเดี๋ยวมันก็ย้อนกลับมาแล้ว คุณถอยไปก่อนเดี๋ยวผมจะพังประตู ได้ค่ะ ไม่ต้องให้บอกซ้ำ ประภพสามารถปลดล็อกได้น้ำค้างออกมาได้สำเร็จหญิงสาวโผล่เข้ากอดประภพร้องไห้ออกมา น้ำคิดว่าคุณตายไปแล้ว ผมยังอยู่ดูสิผมตัวเป็นๆเลย ถ้ามันรู้มันเอาตายนั่นเลยค่ะ ผมจะไม่ยอมให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วไปเถอะ ค่ะ ความรู้สึกของน้ำเหมือนราวกับตายแล้วเกิดใหม่เพียงแค่ได้เห็นหน้าประภพอีกครั้งเขาไม่ได้ตายในกองเพลิงอย่างที่ชาวบ้านเลื่องลือถึงคราวซวยพอรถยนต์ที่มาจอดที่หน้าประตูรั้วมีเสียงเปิดประตูหลังจากนั้นรถยนต์สามคันก็แล่นเข้ามาจอด อะไรวะนั่น เทพฤทธิ์ที่เพิ่งลงมาจากรถถึงกับขยี้ตาไม่เห็นประตูหน้าออฟฟิศแตกกระจายไม่มีร่างของน้ำอยู่ในนั้นทีวีก็ยังคงเปิดอยู่ เกิดอะไรขึ้นอีก นายสิงหเทพที่เพิ่งหัวเสียมาหมาดจากเหตุการณ์รถขนยาถูกเผาถึงกับเค้นเสียงในความรู้สึกเหมือนถูกกระทืบเข้ากลางใจ ต้องเป็นมันแน่นอนพ่อ เทพฤทธิ์พูดเสียงเครียด มันน่าจะยังไม่ไปไหนไกลกระจายกำลังออกไปล่าตัวมันกูไม่อนุญาตให้ยิงกูต้องการตัวมันเป็นๆกูจะสับมันเป็นชิ้นๆด้วยมือกูเอง นายสิงหเทพบัญชาทันทีหลังจากนั้นก็รีบกำลังเสริมเข้ามาเติมอีกคนอย่างเขาเมื่อโดนถึงขนาดนี้แล้วมันต้องตายกันไปข้าง ทั้งชีวิตของนายสิงหเทพยังไม่เคยมีใครยามศักดิ์ศรีได้ถึงขนาดนี้ทำไมสามารถจัดการอะไรกับเรื่องแค่นี้เกียรติยศที่สั่งสมมาทั้งชีวิตต้องเรียกว่าพังพินาศภายในคืนเดียว พวกมันน่าจะหลบซ่อนตัวอยู่ในป่าครับคนของพ่อที่พยายามสืบหาพวกมันจึงค้นหาไม่เจอ เทพฤทธิ์ให้ความเห็น น่าจะเป็นแบบนั้นแต่ต่อให้พลิกแผ่นดินค้นหาพวกมันก็ต้องทำ เวลานั้นประภพพาน้ำค้างลัดเลาะมาตามแนวป่าที่เป็นพื้นที่ด้านหลังของโกดัง เขายังไม่พร้อมจะปะทะกับพวกมันเพราะมีน้ำค้างอยู่ด้วยเขาเป็นห่วงเธอเกรงว่าจะได้รับอันตราย ความรู้สึกดีๆที่มีต่อน้ำค้างยังคงอยู่ ประภพไม่ได้คิดช่วงชิงน้ำค้างจากเทพฤทธิ์หรอกแต่ชีวิตของเธอไม่ควรจะอยู่กับคนแบบนั้นเขาจะช่วยให้เธอหลุดรอดจากขุมนรกต่างหาก ภพคุณคิดดีแล้วใช่ไหมที่ช่วยน้ำออกมา หญิงสาวเองก็กลัวว่าเขาจะได้รับอันตรายเพราะเทพฤทธิ์เอาตายแน่นอน ผมช่วยโดยไม่คิดอะไรผมรู้ว่าคุณโดนอะไรมาบ้าง มันเหมือนคนบ้าค่ะบ้าอำนาจอะไรที่ขัดใจมันนิดเดียวเท่านั้นมันก็ทำการทารุณ น้าไม่อยากเจอสภาพแบบนั้นอีกแล้วก่อนที่คุณมาช่วยน้าก็เพิ่งถูกมันทำร้าย ผมเพิ่งเผายาพวกมันทิ้ง ยาหรือคะ ยาบ้าเต็มคันรถ เขาตอบแล้วหันมาประคองเธอเมื่อต้องผ่านจุดที่เธอไม่คุ้น การเดินเหินในท่ามกลางแสงมืดสลัวไม่ใช่เรื่องที่จะทำง่ายๆผมเสียใจที่พาคุณมาลำบาก อย่าพูดเรื่องนี้อีกเลยค่ะน้ำถือว่าคุณช่วยชีวิตน้ำมากกว่า ชุ ประภพต้องปิดปากหญิงสาวเอาไว้พอได้ยินเสียงพวกมันเริ่มตามมาติดๆสีหน้าประภพเริ่มกังวล ลำพังแค่ตัวเขาไม่เป็นไรเพราะพร้อมปะทะอยู่แล้วแต่เมื่อมีน้ำค้างด้วยเขาจำต้องระวังเป็นสองเท่า แสงสว่างจากไฟฉายทำให้รู้ว่าจำนวนของมันมีเกินครึ่งโหลอาวุธครบมือน้ำค้างในอ้อมกอดประภพเนื้อตัวสั่นน้อยๆราวกับลูกนก ระหว่างนั้นเองมีอะไรบางอย่างหล่นวูบมาจากกิ่งไม้มาหล่นลงมาบนร่างประภพและน้ำค้างที่พยายามจะหลบตัวซ่อน ไม่ น้ำค้างหลุดปากอุทานออกมาด้วยความตกใจซึ่งนั่นทำให้ทั้งคู่ตกอยู่ในอันตรายทันที ประภพกดร่างหญิงสาวให้หมอบลงสติของเขายังคงยอดเยี่ยมสามารถระงับความตื่นกลัวเอาไว้ได้อย่างฉับพลัน คุณหมอบตรงนี้แค่หมอบนิ่งๆพวกมันจะไม่เห็นตัวรอจนกว่าผมจะกลับมา น้ำขอโทษ ไม่เป็นไรครับมันไม่ใช่ความผิดคุณเอาละผมต้องไปแล้ว ประภพรีบผละจากจุดดังกล่าวทันที เป็นอีกครั้งที่ประภพเกิดความเชื่อมั่นในตัวเองพอเขามองเห็นอะไรบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ เขากำลังจะปะทะกับพวกมันแต่ละคนประภพเห็นภาพเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอย่างชัดเจนเป็นการเห็นล่วงหน้าด้วย พ่อครูคุ้มครองลูกหลานด้วย ประภพตัดสินใจเดินตามภาพที่เห็นล่วงหน้า ช้าหรือเร็วมันก็ต้องเกิดแค่ชิงลงมือก่อนเท่านั้น สิ่งคำอธิษฐานขนลุกสู้ทั่วทั้งสารพังหลังจากนั้นประภพก็พุ่งร่างไปหาเป้าหมายแรก